ครับนี่มอนใช่นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะ POPMART Romantic Ring Box นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ตัวมารวมกันเลยนี่จะมีมอลลี่สเกลแพนด้าติมู ลาบูบูปักกี้สปีดบีน พิราเจลลี่ คูบู อันนี้จะเป็นฮาชิปูปูแล้วก็ชากะนะครับ secret จะเป็นสเกลแพนด้าแต่คล้ายๆกับแบบนั้นนะแต่ว่าเป็นสีขาว มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร เช็คชึบเฮ้ย มอลลี่เหรอ เฮ้ย ดวงดี เย้ ดีใจ นี่ครับ มันก็จะมีแหวนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวของเรานะครับ เรามาแกะกันเถอะ เฮ้ยน่ารัก นี่แค่ข้างนอกก็น่ารักแล้ว เราต้องแกะเทปตรงนี้ก่อน เขาป้องกันไว้ แทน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 เป็นไง
โอ้น่ารักอ่ะ
นี่เอาพลาสติกออก อันนี้ก็จะเอาไว้ใส่แหวน นี่สวยมาก นี่อันเนี้ยสวย รายละเอียดคือดีมากแล้วเนี้ยหัวเงาเงา ข้างล่างคือรายละเอียดดีมาก ก็สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ Marwin Channel เย้